Exclusive mix by DJ Naldo Morano Mix DJs of the Philippines.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะและรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะวันนี้นะคะเมลอนพาทุกคนมาอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ เราจะมาทานอาหารเช้ากันนะคะ ที่นี่มีชื่อว่าร้านโรงโกปี๊นะคะ จะเป็นร้านอาหารเช้าสไตล์ภูเก็ตที่ผสมผสานระหว่างอาหารเช้าแล้วก็อาหารพื้นเมืองนะคะ เป็นรูปแบบที่ลงตัวสุดๆ และมีเมนูหลากหลายมาก แล้วก็ที่เด็ดของเขาอยู่ที่ชาไทยเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรให้กินบ้างตามไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้านโรงโกปีแล้วนะคะ ด้านตรงกำแพงร้านนะคะเขาก็จะมีการ paint นะคะ เป็นอาม่านะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านแล้วก็แมวตัวนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอน้องหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันค่ะ เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้แอบเห็นอาม่าแวบๆด้วยค่ะ แต่ยังไม่เจอน้องนะ ที่ร้านโรงโกปีนะคะ เขาจะเปิดบริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงนะคะ แล้วก็หยุดทุกวันพุธส่วนที่จอดรถ ก็คือพอเลี้ยวเข้ามาในซอยอะค่ะ ที่เป็นศาลเจ้านะคะ ก็ต้องอาจจะต้องหาแปะตามด้านข้างเองนะคะ เพราะว่าทางร้านไม่มีที่จอดรถให้ค่ะ ที่ร้านนะคะก็จะมีเมนูหลากไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวต้มนะคะ เป็นหมี่ซั่วเต้าเชียมนะคะ เป็นเกาเหลาใบตำลึงก็มี แล้วก็จะเป็นพวกอาหารที่เป็นอาหารของเมนูพื้นเมืองภูเก็ตนะคะ อันนี้อย่างที่บอกเป็น signature ที่ต้องสั่งก็คือเกี๊ยวต้มทรงเครื่องนะคะ จะมีพวกบากุเตข้าวหน้าหมูฮ้อง แล้วก็มีเครื่องดื่มก็มีทั้งแบบร้อนแล้วก็เย็นนะคะ เมนูที่เวลามาโรงโกปีแล้วไม่ควรพลาดต้องสั่งนะคะ นั่นก็คือชาไทยนะคะ สีแบบว่าเข้มมากเราสามารถสั่งระดับความหวานได้นะ อยากได้หวานน้อยหวานมากเมลอนสั่งมาทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบไม่ตีแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะ รสชาติแบบเค็มแบบได้รสชาไทยแบบ เข้มๆเลยอะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าเป็นชาร้อนนะ ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งอ่ะ ก็คือความเข้มของชา ไม่ได้จางลงไปเลย อร่อยมาก เมนูมาแรกมาแล้วนะคะ เป็นเกี๊ยวต้มทรงเครื่อง ในจานจะมีมาทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ชิ้นแบบว่าใหญ่มาก มาเลยค่ะ อร่อยมาก ข้างในเขาจะเป็นเกี๊ยวหมูนะ หมูเขาจะมีรสชาติและมีความเป็นพริกไทยนะ กินคู่กับน้ำจิ้ม มีความหวานเผ็ดปลายๆ อร่อยมาก จานต่อไปนะคะ ชื่อว่าคายาโทสนะคะ ในจานเขาก็จะมีเป็นไข่ลวกมาให้นะคะ แล้วก็จะมีขนมปังเป็นขนมปังปิ้งนะ ข้างในเดี๋ยวจะให้ดูไส้ข้างในก่อนนะ จะมีความเป็นเนย แล้วก็มีความเป็นสังขยาที่นี่เขาไม่ได้ใช้เนยเค็มนะทุกคน สังขยาอร่อยอ่ะ มันไม่ได้หวานมากแล้วมันแบบ มีความเป็นเนยแต่มันไม่ใช่เนยเค็มนะ แล้วก็กินคู่กับไข่ลวกนะ ใส่ซอสหน่อยนะ เด็ดมาก เดี๋ยวจะเอาขนมปังนะ จิ้มไปในไข่แบบนี้ พอจิ้มไข่นะมันก็ได้รสชาติแบบแต่ไข่อ่ะมันจะมีแค่พริกไทยมานะถ้าเกิดใครอยากได้รสชาติอ่ะ ก็เติมเนี่ยพวกซีอิ๊วขาวหรืออะไรเงี้ยลงไปได้เลยค่ะ อร่อย อันนี้ก็ดี จานต่อไปนะคะจะจัดมาเป็นเซตให้แบบนี้เลย ในเซตนี้ก็จะมีเป็นหมูฮ้อง1ถ้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นหมั่นโถทอดนะคะ5ลูกแล้วก็คู่กับหัวไชเท้านะคะ มาชิมหมูฮ้องก่อน หมูนะหั่นมาแบบชิ้นหนาๆมาก หมูนุ่มมากอ่ะ แล้วแบบเหมือนเขาหมักน่าจะเป็นเครื่องเทศหรืออะไรอ่ะ มันแบบกลมกล่อมมีความเผ็ดของพริกไทยนิดหน่อยนะ อร่อยมาก อ๋อเป็นพริกไทยดำนี่ เพราะในนี้มันมีพริกไทยดำด้วย เดี๋ยวเรามาชิมหมั่นโถทอด เดี๋ยวจะให้ดูไส้นะ แต่บอกว่าร้อนอ่ะ เอาไม่มีไส้อ่ะ นึกว่ามีไส้อ่ะ เป็นหมั่นโถทอดนะ มันจะมีความกรอบนะ แล้วข้างในมันจะนุ่มๆอ่ะ เหมือนมันมีรสชาติมันไม่ได้จืดซะเลยเทียทีนะ เดี๋ยวลองเอามากินคู่กับหมูฮ้องนะ พอมันโหมาจิ้มกับหมูฮ้องอ่ะ อร่อยมาก ถ้ากลัวเลี่ยนนะ ถ้ากินกับหัวไชเท้าดอง พอกิน3อย่างอ่ะ มันได้รสชาติที่แบบ อร่อยมากอันนี้ แต่ต้องกิน3อย่างพร้อมกันนะ จะอร่อยกว่า
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
ที่ร้านโกปีนะคะ เดี๋ยวพอมกราคมปีหน้าค่ะเขาจะเปิดอีกร้านนึงนะคะ ก็คืออยู่ที่ตรงนี้แหละ แต่ว่าเขาจะเปิดเป็นรอบเย็นนะ ช่วง 5:30 นจนถึง 4 ทุ่ม เขาบอกว่าเป็นร้านโรงโกปียางกลางค่ำกลางคืน เป็นอาหารเบาๆสไตล์ปุ้นเต๋ของภูเก็ตนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆลองแวะมาดูนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงที่ช่องไบรท์ทีวีฝากกดติดตาม TikTok ไอ้มาลอสันดีกรแล้วก็แฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of.